สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ 안녕하세 요
안녕하 세요
กลับมากับการ collab อีกแล้วนะคะเอาดีช่องสองช่องเนี้ยคือ
โอเค คือรวมมันเป็นหนึ่งไหม
เด็ก ได้เลิกยังนะคะ
<laughs>
ก็สวัสดีทุกคนที่อยู่กับพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยว
โอเค
แนะนำตัวคุณพี่ก่อนละกัน
โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องโอล่าทีวี by ตินติ
เลิ
น
ศและอยู่กับดิฉันค่ะกับช่องโตติงกระดิ่งแต
กระดิ่งแต่แล้ว
ว เลิศวันนี้ในฐานะที่เรามารวมตัวกัน
เออ ใช่
เพราะคุณพ่อคุณแม่เจ้าของวงการศิลปินของเกาหลีเนี่ยเขา comeback แล้วคุณพี่
ถูกต้องพูดได้ไหม ตอนแรกตอนที่อ่านข่าวว่า
พูดได้สิ
พูดอยู่เนาะ
เออโอเค
ใช่เออ
อย่างเงี้ยยังไงอ่ะ
ตอนแรกคือไม่เชื่อสายตาตัวเองหมายถึงคิดว่าฮะคือแบบว่าช่วงนี้
ฮะ
fake news มันเยอะเข้าใจป่ะเดี๋ยวนี้คือแบบโลกออนไลน์
เออเออเออ
fake news เยอะตอนอ่านว่า Zico กำลังทำเพลง featuring Jennie ใช่แบบ
เฮ้ย
คือมันเป็นความรู้สึกแบบฮะจริงไหมใช่ไม่แล้วตอนนั้นเรายังแบบหมายถึงว่าเรายังติดภาพที่แบบว่าแบล็คพิงรับงานภายใต้
ไม่น่าเชื่อ เออ
YG แล้ว YG คือชอบเม็ดอะชอบแบบจนกว่าจะปล่อย
เข้าใจ
MV ฉันจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ลืมไปว่าวันนี้
เออ
Jennie เขาเหมือนไปเปิดค่ายของตัวเองแล้ว
ใช่ก็คือออสไทเลอร์นั่นเองเออเขาก็ไปเปิดค่ายซึ่ง
ถูกต้องอ่ะ อืม
ทางนี้เนี่ยเขาก็เลยปล่อยผลงานเพลงแรกจาก
อืม
เป็น feel แบบไม่เชิงแบบตัวเต็มเนาะเป็นการ featuring เออซึ่งอาจจะเป็นแบบถือว่าเป็นผลงานทั้งของ
ถูกต้อง
KOC ค่ายของ Zico กับออสไทเลอร์ที่แบบมา
อ่า
collab ร่วมกันความปังเออใดๆ
ต้อง และการ collab ครั้งนี้นี่ค่อนข้างแบบสัมผัสได้ว่าคนค่อนข้างอยากจะมู
ใช่ เพราะว่าเอาจริง
เออ
Zico คือปล่อยผลงานเพลงฮิตอะมาเยอะมากพี่ติน
ถูกต้อง ใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่ง Jennie ก็ถือว่าเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปตัวปังตัวแม่อยู่แล้ว
อืม ถูกต้องเออ
เออคนก็เลยมาแบบแอบมง
ใช
และยิ่งแบบว่าเขาบอกว่าเป็นตัวแบบตัวพ่อตัวแม่สายแบบฮิปฮอปด้วยแรปด้วย vocal ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
่ ใช่เออใช่ ถูกต้อง น่าสนใจมาก
เธอคาดหวังอะไร
คาดหวังอะไร
จากการ collab นี้
นี่คาดหวังเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่า ติดหูคาดหวังใช่ติดหูเพลงฟังง่ายแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำ
อ่า
challenge แบบรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ ไม่ซ้ำจำเจเอางี้ละกันเป็นเพลงที่แบบโอ้โคตรเท่เพลงนี้
เออ
unique ว่ะเออ
เออเออเออ
คาดหวังสิ่งนี้
เลิศเลิศเหมือนกัน
เออ เออ
นี่คาดหวังพัก อันดับหนึ่งปล่อยมาอันดับหนึ่งเลย
นะ <laughs> โอเคแกอันนี้คือแกคาดหวังเลเวลแรกหรือว่าที่สุดแล้วนะ
คือแม่คนเราอยากเลเวลหนึ่งคาดหวังทีหนึ่งเลเวล100ไปเลย
โอเค
เออนะคะ
อ่าใช่
ก็เอาเลยไหม
ได้ฉันจะพร้อมอีกห้า
5 นาทีหรอ
สี่
เฮ้ยเลยไหมปะ
สาม
งั้นจะเปิดเลยละกัน
โอเคโอเคเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
Spot เอ
Spot โอเค
ออุ้ยทำกันบ้านมาดี เริ่มเลยละกัน
โอเค collab ที่ปังที่สุดในโลกตอนนี้
มาค่ะ
กล้าเคมน้องกู
เริ่ม เออเป็นหนุ่ม art art ติสทำงานในห้องแม่ อุ้ยแผ่นเสียง Spot
เปิดเพลง อุ้ย Jennie เริ่มเลยเหรอ
Jennie สวยอ่ะ
ฉันจำได้เสียงเนี้ยที่ปล่อยมา teaser อะ
ใช่
แล้วเสียงปังมากดูดิ มันเป็น vocal ที่มีความแบบความเท่ความ swag อะ
เหมือนเป็นแบบ ต้องหยุดฟังอ่ะ
ใช่
เอออันนี้ feel จีบสาว
เฮ้ย MV เลิศว่ะ
เอาจริงนะมันโยกหัว
ใช่
แล้วเพลง Zico เป็นอย่างนี้ตลอด
อืม ดนตรีมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะใช้โน้ตไม่เยอะอะมันจะวนไปวนมาปะทั้งเพลง
อืม
มันจะจักกะจี้จักกะจี้อ่ะ ชอบอ่ะ
อุ้ย ท่อนนี้ดีมากเอาจริง
เออ
Jennie เป็นตัวเองมากเอาดี
จริง เป็น collab ที่จริงใจเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าถ่ายด้วยกันไม่ถ่ายแยก
ทำไม เลิศ
คือมาอยู่ใน setting เดียวกันอ่ะ
แล้วนี่ challenge เธอว่าปะ
เอยเออ ทำเป็น
เคมีเลิศน้องเคมีสองคนเนี้ย
จริงจริงจริง feel แบบ
อุ้ย
เออ
มีชื่อ Jennie ด้วยนะ
เมื่อกี้เหรออุ้ยให้ตาโต
โอ้ แบบสกินหลายชั้นคือ Jennie อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเบ
เบ
ออริจิน
<laughs>
<laughs>
อุ้ย MV เขาถ่ายนอกกล่องเยอะมากเป็น outdoor แบบ
อืม
ฉ่ำอ่ะ เอางี้ป้าทั้งเพลงรู้สึกว่าเป็นฮิปฮอปแต่ว่าท่อนที่ catch นั้นอะคือท่อน vocal
คิดเหมือนกัน ท่อนนี้คืออยากโชว์เข้าเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยท่อนนี้ดีนะ
เป็น feel outro ป่ะ
อืม
แบบ ฮึกเหิมช่วงท้าย
มันยกหัวตามอ่ะเพลงเนี้ย อุ้ยน่ารัก
อุ้ยดนตรีจักรจี้มาก
ท่อนนี้เหมือน feel แบบว่า คล้ายๆ Street Fighter อ่ะ
เออ
แบบมาเต้นกันอ่ะ
เนี่ยแล้วทั้งเพลงก็ยังมีเสียงโน้ตเดิมอ่ะ
อืม
คออยู่ ฮิปฮอป2000 มาก
โหมันติดวนไปในหัวอะ
อืม
เลิศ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  เออ แล้วเป็นเจ้าของค่ายด้วยกันทั้งคู่นะ
ดูสิว่า
เออ
เราจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยก่อนหน้านี้ของ
KOC ค่ายซิโคกับ
Jennie อ่ะ
ใช
พอ่เขามีค่ายเองก็เป็นไงอะไรแบบเนี้ยที่ไม่เคยเห็น Jennie
ก็โลดอ่ะเอาดี
ใช่
อุ้ย
พูดได้ไหมว่า
ยังไงพูดกันหน่อย
เพลงนี้คือ โคตร Zico อ่ะคือแบบใช้คำว่าอะไรอ่ะเพลงคือ
อืม
หมายถึงว่ามันแบบฟังแล้วรู้เลยว่าเนี่ยคือ Zico
อืมคือเอาจริงๆเหมือนแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเวลา
เออ
Zico เขาจะแบบ featuring หรือว่าเขา
อืม
featuring หลายคนมากนะแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าไอยูปะ
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
เออหรือว่าแบบว่าอย่างเช่นรอบนี้ Jennie คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าเขาจะ featuring ศิลปินคนไหนอ่ะ
อืม
คือศิลแม้ว่าศิลปินคนนั้นจะมี unique อะอย่างเช่นไอยูก็มี unique ของชีปะ Jennie ก็มี
อืม
unique ของชีแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอเอามา featuring อ่ะ Zico ก็จับปั้นให้มันก้ลมๆกลายเป็นแบบเพลงของ
ได
Zico ได้อ่ะโธ่แล้วฉันชอบมากแบบ
ใช่ ใช่ อืม
ไว้ความเป็นแบบฮิปฮอปโยกหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่ นั่นแหละเราชอบตรงที่เออ เอกลักษณ์ของเขาอะมันเด่นชัดแล้วมันก็
อืม
มัน simple อ่ะคือเราจะพูดยังไงดีเราจะบอกว่าสังเกตไหมว่าเพลง Zico อ่ะจังหวะเขาจะไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้อะไรเยอะเลยทั้งเพลงทั้งเพลงเขาไม่ได้มีการแบบเปลี่ยน
อืม
part มี mix หรือเปลี่ยน beat อะไรแต่เขาจะใช้เหมือนโน้ตเดิมที่วนไปแบบ
อืม
เหมือนอ่ะให้นึกถึง any song เขาเอาเรื่อยๆว่า
เออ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 
เ
อืม
มันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเออเพลงนี้ก็เหมือนกันฟังแต่แรกจะเห็นว่า
อืม
beat มันเป็นแบบจังหวะแบบห้องมันเป็นห้องเดิมวนไปตลอดทั้งเพลง
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าข้อดีและเอกลักษณ์ของมันคือมันจะทำให้คนฟังรู้สึกว่าเพลงเนี้ยติดหูได้ง่ายมาก
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ติดแค่เนื้อเพลงแต่มันติดไปทั้งจังหวะด้วยนึกออกไหม
อืม อีกอย่างหนึ่งนะที่คิดนะเหมือนเวลาแบบดูรายการพวกรายการแบบ แรปเปอร์
อืม
รายการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าใช้ทำนองหรือว่าเมโลดี้เดิมเลยแม่
อืม
แต่ว่าเป็น feel แบบว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นอยากจะเน้นอะคือเนื้อเพลงแรปหรือว่าการแรปสไตล์การแรปที่มันแบบออกมาชัดเจนฉันก็เลยคิดว่าหลายๆเพลงของ
อืม ใช่ใช่ใช่
Zico อะไม่จำเป็นต้องทำจังหวะอะไรให้มันซับซ้อนหรือว่าเมโลดี้อะไรให้มันซับซ้อนแค่แบบว่าอาจจะแตกต่างนิดนึงให้มันติดหูแบบดนตรีวนไปเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะแบบอยากโชว์อะ
เออใช่ อืมใช่
เราว่าน่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเพลงเรื่องของแบบว่าสไตล์การแบบแรปการร้องอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเออเพลงนี้นี่ก็คิดว่าเพลงนี้ก็เหมือนกันแบบเขาพยายามที่จะขายแบบว่าความเป็นเนื้อเพลงของเขาหรือว่าความเป็น
อืม อ่าเออใช่ใช่ใช่
vocal ของ Jennie
อ่าเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า เออนี่รู้สึกว่ากลิ่นอายของแรปเปอร์หรือว่าแบบฮิปฮอปอะไรหลายอย่าง
เออ
เขาอยากโชว์เสน่ห์ในตรงนี้
อ่า
เออมากกว่าที่จะแบบ mix ทำนองให้มันแบบดูมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาใส่ลูกเล่นในเนื้อเพลงซะ
เออ อื
feel นี้มากกว่า
ม อ่าเออ
อะไรอย่างงี้เอ อ
I see I see
แล้วได้ข่าวว่าเพลงนี้คือไต่ชาร์ตดีด้วยดิโอ
ใช่คือก่อนที่จะ
้
react ไปดูแบบแค่ชั่วโมงแรกก็คือขึ้นเหมือนจะขึ้นอันดับหนึ่งประมาณชาร์ตสองชาร์ตแล้วฉันก็แบบเอาแล้วเพลงนี้
อืม ก็ตกพ่อตกแม่เขาว่ามาด้วยกันอะแม่เอาดี
ใช่ เป็น collab ที่คน
ใช
ใช่
่
อ่ะมาใน part ของ Jennie บ้างดีกว่า
เออ
จะบอกว่า part Jennie ทำให้เพลงเนี้ยกลมกล่อมมาก
อืม
แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะติดหูเลยอ่ะหมายถึงว่า part ของ
อืม
Jennie ทำให้เพลงเนี้ยดูแบบ perfect ได้เลยเพราะเรารู้สึกว่า คิดว่าหลังจากเนี้ยถ้าใครไปฟังแล้วอยากจะทำขึ้นมาท่อนที่ทำง่ายสุดน่าจะเป็นท่อน Jennie เพราะส่วนใหญ่เราสังเกตไหมเพลงที่เวลาเราทำเรารู้สึกว่าท่อนไหนที่มัน
อืม
catch เราจริงๆท่อนไหนที่มันแบบเมโลดี้มันเรียงร้อยมาดี
อืม
มันแบบเนื้อดีดนตรีดีอะท่อนนั้นจะเป็นท่อนอยากจะทำซึ่งเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยท่อน
อืม
Jennie คือท่อนที่แบบน่าร้องมากที่สุด
ใช่แล้วพอพูดถึง Jennie มีอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยนะ
เออ
คือเรื่องของแบบ mood MV นี่รู้สึกว่า
อ่า
ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ใช
เหมือนใน MV ของ Zico อ่ะบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งอะไรแต่งตัวอะไรมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบออกมาเลยแล้วคือ
่ ใช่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 
Jennie เป็นอย่างนั้นจริงๆหนูอะนึกถึงโซโล่
เออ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 
เออโซโล่เพลงของ Jennie อ่ะคือ mood คือเป็นอย่างนั้นเลยวันๆเดินเดินเดินซักผ้าเดินเดินนั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบว่าชีตื่นมาตอนเช้าคือ
เออ เออ
mood มันดูเป็นธรรมชาติของชีมากนี่เราว่าแบบว่าคอนเซปต์ในเพลงอ่ะมันคงอยากจะให้เห็นแบบเสน่ห์ของ
อืมอืม
Jennie ด้านนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือปกติถ้าเป็นแบบ
เออ
Jennie ในเกิร์ลกรุ๊ปมันจะมีความแบบว่าอีกคอนเซปต์หนึ่ง
มันจะเป็น elegance ไปเลยเออ
ใช่มันจะมีอีกคอนเซปต์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยที่มันไปกับวงแต่ว่าพอมันเป็นแบบว่ารอบเนี้ยพอ
อืม
Jennie ฉายเดี่ยวหรือแม้กระทั่งโซโล่ที่ก่อนหน้าที่ชีเคยมีโซโล่ของตัวเองอ่ะ
อืม อืม
นี่รู้สึกว่าเราอะชอบ Jennie วัยนี้เป็นวัยแบบ
อืม
ชิลๆแต่หน้ามองอ่ะยังมีเสน่ห์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออนี่ชอบมาก
อืม อืม ใช่ ใช่เห็นด้วยรู้สึกว่าเราแทบจะไม่เห็นสิ่งนี้ตอนที่เขายังแบบว่าอยู่ใน YG อะเนาะเพราะว่าคอนเซปต์วงด้วยคอนเซปต์ค่ายด้วยน่าจะแบบให้แบบเออ
อืม
Jennie keep ความเป็นเหมือนแบบ feel แบบ
อื ม
คอนเซปต์แบบแนวแฟชั่นแฟชั่นหน่อยแนวใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนี้รู้สึกว่าเออได้เห็นอะไรที่เป็นแบบว่าง่ายๆกันเองกันเองสบายๆจาก
เออ จริง
Jennie หน้าผมไม่ต้องแรงมากอะไรเงี้ย
เห็นด้วยแล้วมันไม่
เออ
เหมือน featuring นะมันเหมือนดูโอเลยอะเอาจริงปะเพราะว่าแบบว่า
โอ้ เหมือนดูโอเหมือนดูโอ
ท่อน Jennie มันก็ชัดในหูท่อนแบบ Zico ก็ชัดในหูอะไรอย่างเงี้ยปกติแบบว่า
ใช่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 
featuring มันให้ภาพของแบบศิลปินหลักมากกว่าแล้วก็ feat ขึ้นมานิดนึงแต่เนี้ยเรารู้สึกว่ามันไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบอะ
อืม ใช่ ใช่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 
เออ มันเลยดูเป็นแบบดูโออะเออ
เออ ถึงบอกว่า collaboration ครั้งนี้เป็น collaboration ที่จริงใจมาก
เออ
แบบรู้สึกว่าคนดูได้กำไรคนดูคุ้ม
จริงเห็นด้วย
นะเออพูดถึง MV บ้างดีกว่า
เออเอาไง
เราชอบ MV มากเรารู้สึกว่าเออ
อืม
MV มีหลายมิติดี
อืม
มีแบบว่าเออมีถ่ายที่เป็น setting เลยเออมีนอกกล่อง
อืม
และที่สำคัญมุมกล้องดีมุมกล้องน่าสนใจมันเหมือนแบบนอกกล่องแต่ไม่น่าเบื่อหมายถึงนอกกล่องอาจจะเป็นซีนแบบซีนเดิมสลับไปสลับมาแต่มันไม่น่าเบื่อเพราะว่ามันมีการเล่นกล้องแบบเลนส์แบบน่าจะเป็นเลนส์นูเลนส์เว้าเลนส์ต่ำอะไรเงี้ยเออแล้วก็ตัดสลับมาที่
อืม อืม เออ
setting ในบ้านในห้องแล้วมีการหยอกล้อเล่นกันอะไรเงี้ย
อืม
รวมถึงพอ setting มันเยอะแล้วเขาแบบเกรดสีหลากหลายรูปแบบมีแบบฉากกลางวันกลางคืนนอกสถานที่ฉากในบ้านฉากเล่นแสงเล่นไฟเยอะๆเรารู้สึกว่า MV มันแบบน่าตื่นตาตื่นใจแก
เออ
เออแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าภาพรวม mood รวมของเพลงเนี้ย รู้สึกว่าทำออกมาได้เข้ากับ Zico และ Jennie ทั้งคู่ มันเหมือนว่าไม่ได้
อืม
fit in กับใครคนใดคนหนึ่งมากกว่าอีกคนหนึ่งอะเรารู้สึกว่า Jennie อะก็เป็นภาพลักษณ์ของฮิปฮอปได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่า
จริง
เราจะเคยเห็น Jennie ในเพลง Pink Venom ตอน
อ่าอ่าอ่า
ที่อะโอสคูแล้วเรารู้สึกว่า
เออ
Jennie โคตรได้เลยอะกับโอสคูแล้วพอมาอยู่อันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าตัวเพลงตัวดนตรีมันมีความเป็นแบบฮิปฮอป รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบเข้ากับ Jennie มากหมายถึงว่าแบบว่า Jennie ทำแล้วดูไม่แปลกดู
อืม
ไม่แบบดูไม่หลุดอะไรเงี้ยในขณะที่ Zico เขาก็เป็นแบบด้าน rapping อยู่แล้วแล้วการแรปกับฮิปฮอปมันก็ไปด้วยกัน
โลดาช่องนี้คือจริงใจมากดูวิเคราะห์ดิขอเพิ่มอีกนิดนึง
เริ่ม
ใน MV อ่ะไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
พูดอะไร
ยกเว้นเคมีของ Zico กับ Jennie
เอาโอเค
แอบเป็นสาววายปะคือฉันแอบจิ้นไปเรื่อยอ่ะโอ๊ย
แก โอเค
แฟนดอมอย่าตีสดา
มีถ้วยไหมคะน้อง
อะไร
จะมารับสมองที่ไหล
ไม่ก็คือแบบรู้สึกว่าเออเคมีมันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่าชอบแบบสาว
เออ อ่า
hip หนุ่มฮอปอะไรอย่างเงี้ยมันไปกันได้อะแม่
เออใช เมื่อกี้มีคำอยู่ในหัวคือแบบ
อะไร
คือเคยเห็นเขาเล่นกันใน MV เป็น feel แบบว่า
เออ
อะไรนะจะพูดว่าอะไรนะ ชายซ่าหญิงซนอะไรอย่างเงี้ยคิดคำนี้ออกมา
เอ้ย เขาจิ้นยิ่งกว่าฉันอีกอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
แต่ง fic อะ
เอ้ยอย่า อย่างนี้ก็ไปเรื่อย feel นั้นชอบมากพี่เตน
เออ เออ
มีอะไรอยากทิ้งท้ายอีกปะสำหรับเพลงนี้ฉันหมดแล้วล่ะ
นี่รู้สึกว่า เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงหนึ่งที่เดี๋ยวมาใช้คำว่าอะไรปล่อยให้เพลงมันทำงานไป
อ่า
เข้าใจคำนี้ได้ไหม
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ฉันรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะทำงานได้ดีพอสมควรเออเดี๋ยวก็แต่เขานี่ว่า
อืม
challenge น่าจะฉ่ำแล้วก็น่าจะไปเป็นแบบเพลงประกอบใน story หรือในแบบ challenge ต่างๆว่า
จริงเนี่ยคิดเหมือนกัน
อุ๊ยเมื่อกี้พูดมาชอบท่าเต้นนี่ด้วย
ใช่ถ้าเป็นนี้
ซึ่งมันก็เป็นสไตล์ที่ง่ายๆของแบบ Zico อยู่แล้ว
เออใช่คือชอบเดี๋ยวมันควรจะมี challenge อะไรออกมาให้เราเต้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แล้วก็ท่อนสุดท้ายไงที่แบบเต้นกันเหมือนแบบเป็นแบบลาน
เออ
street ให้เต้นอ่ะ
ใช่ใช่
เอออันนี้ดีชอบชอบชอบเพลงเนี้ยมันฟังได้เรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีแบบคนเกาหลีหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะแชร์เพลงนี้กันเยอะเหมือนพี่ตินบอกเพราะว่าเพลงนี้มันแบบมันดูเข้ากับแบบไว้อะไรเวลาเราจะไปถ่ายข้างนอก้ได้หรืออะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ โอ จริง มันเป็นไว้ความสนุกสนานที่
โอ้
ไม่ได้สนุกจนเวอร์แบบในผับแบบไม่ได้หูแตกอะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่านะไม่ได้เบาหรือกลางๆจนถึงขั้นต้องฟังตอนเราเหงาไม่ใช่อะ
ใช่
อยู่ในบ้านแบบอยากจะสนุกคนเดียวก็เปิดได้อะไรเงี้ย
เออ แล้วคนเกาหลีเขาชอบเพลงอย่างนี้นะเขาชอบเพลงที่แบบโยกหัวเบาๆอย่างเงี้ยหลายๆเพลงนะที่แบบว่าขึ้นชาร์ต
เออ
feel นี้
จริงไหม
ก็ยังไงไปติดตาม Jennie กับ Zico ด้วยการ featuring แบบ
อืม
ครั้งใหญ่ที่แบบหลายๆคนมุงจริงๆอะไรอย่างนี้เพลงถือว่าแบบสมน้ำสมเนื้อเจ้าพ่อเจ้าแม่ฮิปฮอปนะคะเออ
ถูกต้อง เออ ตอนนี้ยังไม่มี collaboration ไหนปล่อยมาแล้วก็แบบดูมีคนมุงขนาดนี้ก็ขออนุญาตเคลมว่านี่คือ collaboration of the year
เอ้ยเลิกแล้วเหรอแกเอาจริงช่องแกให้โซตี้ทุกเพลงเลยฉันแอบไปดูมาแกจริงใจปะเนี่ย
<laughs> เรากลัวโดนด่า
<laughs> แกก็เลยให้โซตี้ทุกเพลง
ใช่
เห็นไหมล่ะช่องนี้คือเลิศเกิน
ถูกต้องยังอยู่ให้เป็น
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับวันนี้ไม่ขอช้าง
เออ ไม่ขอมาแต่ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
แต่ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า